คุณผู้ชมในขณะที่ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าคนไทยเขาไม่เอาด้วยหรอกเฮ้ยคนอยู่ชายแดนเขาไม่เอาด้วยหรอกเราไปดูภาพความจริงกันดีไหม
อ่า ครับ
นี่คือภาพชายแดนของจังหวัดสุรินทร์
อ่า
อ่าภาพชายแดนจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งจุดแปด นะฮะ หัวใจคนไทยส่งพลัง ไปตั้งครัวสนามทำอาหารให้กับทหารของเรากินกันครับไปรับชมพร้อมกันครับ
นี่แหละนี่แหละ
สวัสดีครับ อันนี้อันนี้อันนี้ลงทานเหรอครับ
เอามาเลี้ยงทหารแล้วก็พี่น้องเราเนาะ
อ๋อมาเลี้ยงทหาร มีน้องเข้ามาจากทางไหนนอกครับนี่
อำเภอเมืองอำเภอคอนบุรีโคราชแล้วก็บ้านชำนี้บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ พี่น้องมาเลี้ยงทหารครับพี่น้อง ทีมงาน กำลังใจความอบอุ่นเต็มเปี่ยมครับพี่น้อง ต้องมอบให้พี่น้องทหาร อันนี้ครอบครัวครับ <laughs> ผัดหมี่โคราช <laughs> ครับผมไม่เป็นไรครับ
เอาความหมายเอง
อ๋อเหรอ เชฟทำเองเลย <laughs> นี่นะครับถือ น้ำใจของ พี่น้องเรานะครับ ชาวน้องชาวไทยเรา ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนาะทุกคนก็สามัคคีกัน ให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ รักกัน พี่น้องเดียวกันทั้งนั้นครับ เต็มเลยครับทีมงาน ตำแซ่บๆส้มตำ ส้มตำกะมี่ครับพี่น้อง
ครับพี่หมี
อยากจะให้เพลย์ภาพให้คนเห็นแบบนี้นะครับน้องทีครับ
ครับ
ผมเห็นภาพนี้ผมคิดว่ามันเป็นขบวนบุญ
อืม
โอกาสแบบนี้มันเกิดได้ในงานพิธีทางศาสนา
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้คุณเห็นไหมครับ ผัดกับข้าวตำส้มตำกันแบบนี้ผมถามว่า พลังเหล่านี้คือพลังกุศลของชาตินะ
ครับ
ความรักความสามัคคีพวกเขาไม่ได้ขัดแย้งกันเลยเห็นไหมฮะ
ครับ
เขามีคือเขาเสียสละเอามะละกอมาเอาขนมนมเนยมา ที่ผมประทับใจมากกว่านั้น วัยรุ่น
ครับ
วัยรุ่นพิษณุโลกวัยรุ่น กันจอมพลังก็นำกันไปวัยรุ่นจากร้อยเอ็ดศรีสะเกษ
ฮะ ครับ อ่า
หยุดกินเหล้ากลางคืนไว้
ทำไมฮะ
ผมแอบดูใน เฟซบุ๊ก หยุดกิน ขนยางรถยนต์กันสามวันสามคืน
โอ้ครับ
โอ้มันขนใส่รถ ไอ้ไอ้รถ รถไอ้รถพ่วงอ่ะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าโอ้โหพลังทำไมมันมากพลังแห่งการรักบ้านรักชาติพลังแบบนี้สร้างไม่ได้ในทางการเมือง
ครับ
พลังแบบนี้สภาความมั่นคงจะปลุกระดมก็ไม่ได้
ครับ
มันเกิดขึ้นในยุคนี้
อืม
ผมคิดว่าวันนี้ดวงดาวของประเทศมันมีพลังบวก
ครับ
ซึ่งรักษาพลังเหล่านี้เอาไว้อานุภาพเหล่านี้ แค่มันเป็นความสามัคคีของคนในชาตินะ
ครับ
พลังเหล่านี้ศัตรูจะค้ามเกงครับ
ครับ และที่สำคัญนะ หัวใจของพี่ๆทหารนะผมว่าตอนนี้คือเขามีกำลังใจ
พอง
ใช่ไหมพี่
โต
ผมทราบว่ามีคนฝากผ้าขาวม้าเนี่ยจำนวนเป็นร้อยเนี่ย
หัวใจฟูเลย นี่นี่
ฝากพี่หมีมาทำอะไร
บังเอิญว่าเมื่อกี้ออกไปทำธุระ
ฮะ
ที่ที่ปฐมอโศก
ครับ
ผ้าขาวม้าร้อยผืนร้อยกว่าผืนเนี่ย
เอาไปให้ใครฮะ
เอาให้กองทัพภาคสอง
โอ้โห
น้องๆสถานีรับไว้ผ้าขาวม้านะครับ
ครับ
สวยมาก
อืม
เต็มเลย
ผมว่า
ให้เขาได้ไปผัด
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆ News One นะ
อืม
ถ้ามีอะไรอยากจะฝากไป
เพราะว่าเดี๋ยวทางพี่ตู่จตุพรอาจารย์ปานเทพและคณะหลอมรวมของประชาชนคณะ
ครับ ครับ
ผู้ปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินเนี่ย เขาจะเดินทางเป็นคาราวาน
ไปช่วยไปกำลังใจกองทัพภาคสองเหรอฮะ
ไปไม่รู้ตาเมือนทมตาเมือนโตตาเมือนอะไรไปกัน
โห ครับ
ผมถามว่าขบวนรถมันจะยาวกี่สิบกิโล
โห